สวัสดีฮะผมนาตาสายยูมิจากราน Yumi My Friend นะฮะ แล้ววันนี้จะมา cast เกม Ao Oni เวอร์ชั่นภาษาไทยนะฮะ รุ่น 1.1.0 แล้วก็แขกรับเชิญแนว
ลิปปี้มิคายล่าค่ะ
แนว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 ทุย โอเค จะมาเริ่มเล่นกันเลยนะ เอ้ย เดี๋ยวกดตัวนี้ นี่คุณคิดว่าเขาชื่ออะไร เอ้ย นี่คือฮิโรชิฮิโร ฮิโรมัว ฮิโรชัวเออช่างแม่งค่ะ อันนี้ก็ชื่อฮิโรชิไปเลย จะได้ง่ายๆ โอเค พวกเราได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับคฤหาสน์ร้างในย่านอะไรอะย่านชานเมืองเก่า อ่านขนาดอ่านนะเนี่ย
ในย่านชานเมืองเก่าซึ่งเล่าขานกันว่าเบียร์สุรกายอาศัยอยู่
โอ้ยคนไทยแท้อ่านภาษาไทยยังตกเลยเว้ย
ก็ไม่เห็นว่ามันจะมีอะไรแปลกเลยนี่ทุกอย่างก็ปกติดีนี่ ฉันว่ามันหนาวมากเลยนะ พวกออกไปเถอะ
<laughs>
เป็นไรทาเคชิไม่กลัวเหรอ
ไม่เอาอะตรงนี้อย่างงี้ตรงนี้นายเป็นไรทาเคชินายป๊อตเหรอ <laughs> เฮ้ย
ตามสบายเถอะ
เจ๊ทักต่อ
เออ ฉันว่าเราควรออกไปจากที่นี่ใช่
อย่างงี่เง่ามาหน่อยเลยนะไม่มีทางที่เจ้าอสูรจะปรากฏตัวออกมาหรอก นั่นน่ะมันมีแต่นิยายวิทยาศาสตร์เท่านั้นล่ะ เจ๊
เฮ้ยฮิโรชิ ระวังตัวด้วยนะ
ระวังอยู่แล้วแหละโดนเกือบตุ้ยมาหลายรอบแล้ว <laughs> ทำไมถึงมีจานแตกบนพื้นอย่างนี้เนี่ย ฉันพบชิ้นส่วนของจาน ฮะ ทุกคนหายไปไหนกันหมด เอ้ย ปะ สันสันสัน ทาเคชิ สันสันสันแล้วก็อื่นลาไปไหนกันหมดสันสันสันจุดจุดจุด
หน้าปิดตู้ใส่หน้าจริงๆเลย
พบกุญแจห้องสมุดโอเคงั้นก็ไปห้องสมุดกันเลยนะ ใช้กุญแจห้องสมุด แป๊บนึงนะเดี๋ยวสักครู่โอเคมานะฮะ ฉันพบกุญแจห้องนอนเฮ้ยไอ้จ๊ะ เฮ้ยจ้าจ้าอูไปแล้ว ลากอยค่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสอนทันสอนทัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเห็นนะอย่าเห็นนะสักแค่หน้า
อย่าเปิดมานะอย่าเปิด
ไม่เห็น เออยังไม่เห็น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 นะ
เขา
ฉันพอภาชนะโอเคงั้นก็ขอ save เพื่อความปลอดภัยชีวิตและทรัพย์สิน save อันแรกเลยอยากเล่นใหม่พอดีเลยโอเคนะห้องนอนก็อยู่ห้องข้างๆนี่เองอ้าวไม่ใช่เหรอ อ๋อชั้นบนแม่งไม่ใช่ว่าโผล่มาเนี่ยโอ้
อย่าพูดเลยนะมันโผล่มาจริงๆ
ใช้กุญแจห้องนอน
ใจก่อน กลัวนะ
โป๊ะ ปกปกห้องอะไรก็ไม่รู้โอเค
เซฟก่อน
save เพื่อความปลอดภัยชีวิตและทรัพย์สิน อุ้ยห้องเปิด อุ้ยอุ้ย
จะหลอนห้องน้ำจนตาย
ฉันพบ ไขควง โอ้ยนี่ฉันพบสบู่
โอ้ยร้อน
ตอน
อย่าโผล่มาห้องน้ำเนี่ย
นั้นผมตกใจอ่ะตอนนั้นตอนเล่นกับเพื่อนๆแม่งกรี๊ดอัดเพราะว่า
ฉันคงได้กรีดอัดใหม่แน่
โอเคนะ เดี๋ยวเราก็เอาสบู่
ต้องมีสบู่ได้
เท สบู่บน ผ้าเช็ดหน้าเท ฉันใช้ผ้าเช็ดหน้าเช็ดเปียโน งั้นก็โคโกยแล้วทีนี้ ไปแล้ว อ้อมสุดจักรวาลอ้าย
อ้อมดีๆนะ
เอ้ยเทคนิคนี้เอ้ยเจ้าโอ้โห
โอ๊ย โอ๊ย
ไปแล้วไปแล้วไปแล
โอ้ย้
วไปแล้ว เดี๋ยว save ความปลอดภัยชีวิตและทรัพย์สินเผื่อมันจะอยู่ตรงนู้น แบบตกมาปุ๊บ what the เฮ้ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวขอเวลาสักครู่นะคะรหัสนี้ต้องใช้เวลานานหน่อย โอเคก็มาแค่เกาะก่อว่าต่อนะฮะมีอะไรนะเจ๊9
9761
7 6 1เฮ้ยถูกด้วยเว้ย ฉันว่ากุญแจห้องนอนเด็ก โอ้บ้านล้างมีห้องนอนเด็กด้วยเหรอวะ เฮ้ยอย่าโผล่มานะเว้ยร้องอางเว้ย
เอฟยัง
เออ save แล้วใช่กุญแจห้องนอนเด็ก อีปิกะเอ้ยไม่ใช่
มิกะรู้ไหม
มีค่า
ฮิโรชิ
เธอไม่เป็นไรนะแล้วคนอื่นล่ะ
เราไม่รู้อะไรเลยเราแยกกันไปหมด
เหรอมากับฉันนะรออยู่ที่นี่ก่อนนะเอองั้นเราบอกว่ารออยู่ที่นี่ก่อนนะกัน
ลงฉันจะนอนนี่แหละ
ไม่ต้องมาโดนแดกหรอก ยังไงก็โดนอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
อ่ะนะ แต่พอบอกว่าให้ไปด้วยผมไม่เอา
ฉันพบน้ำมันไฟแช็กโอเค save น้ำมันนาวฉันต้องไปที่ไหนวะ ด้านบน ยังไม่ได้ไปไม่ใช่ว่าแม่งโผล่มาจากด้านหลังโอ้ยร้องอาร์ค โอ้ยอีจี โอ้ย อีทาโคโล เจ๊
ฮิโรชินายไม่เป็นไรใช่ไหม
ฉันไม่เป็นไรหรอกว่าแต่
ฮิโรชิ นายเห็นมันด้วยใช่ไหมที่หมายถึงอสุรกายอะ
อาเบม่วงโว้ย
นั่นแหละ
ใช่ มันเห็นเรื่องที่เหลือเชื่อฉันไม่เคยคิดว่าพวกมันมีอยู่จริง
มันเป็น ทางออกทั้งหมดมันถูกปิด เราถูกติดอยู่นี่แหละ
ดูเหมือนจะเป็นอย่างนั้น
พวกเราแยกย้ายตามหาเหอะเดี๋ยวฉันไปดูชั้นแรก
ขอให้โชคดี ยังไงแกก็ตายอ่ะ กำลังขายอยู่ดีๆโผล่มาด้านหลังโอ้อาจารย์
เออ
โผล่มาแต่แป๊ะเลยเฮ้ยสเต็ปเอาว้าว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 ทำไงอะท่านผู้ชมเดี๋ยว อะไร ต้องการอะไร
ขอบคุณที่เขา
โอ้ game over เลยท่าน
ไปถึงทำกับฉันได้
โอ้ได้จริงมาดิโอ้ทีงี้ไม่มาโดกากนี่หว่า
มันชอบมาตอนเราทีเผลอ
แหมชอบมาตอนที่เราแบบกำลัง มาแล้วไปแล้วลาก่อยลาก่อยลาก่อย
วิ่ง
Let's go โลตัส ว้ายตุ๊บ
อุ้ย
มึงอย่าเข้ามานะอย่าเข้ามานะอย่าเข้ามานะ อย่าเจอนะอย่าเจอนะ อย่าเจอนะอย่าเจอนะ เอไปแล้วไม่ได้กินหรอกเสียพวกความปลอดภัยชีวิตและทรัพย์สิน
งานเข้าเลยนะเนี่ย
คือแบบ ช่วยโผล่มาแบบให้เราแบบ
คนจำไม่ได้ของใคร
ไอ้นี่คืออะไรอะเจ๊
เจอไฟแช็กแล้วทำไมมันกลับไปอังกฤษแล้วเนี่ย
นั่นแหละน้องก็เลยแบบอาจจะ
ยังไง
แป๊บนึง
เติมเงิน
เฮ้ยนี่มันแม่เดี๋ยว อ๋อแล้วเอาสีมาจากไหนอ่ะงงอยู่นะ ดูเหมือน รู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างถูกปิดอยู่ข้างหลัง นี้เดี๋ยวขอเวลาสักครู่ โอเคก็มาต่อกันนะฮะโอเค เดี๋ยวใช้จานเหรอเจ๊ไม่แน่ใจ อุ้ยนั่นไม่แน่ใจ
โอ้เห็นเขาใช้ กับเขาใช้ต้องหาลูกบิดประตูมา
มีแล้ว
มันต้องไป SQ ไดเบอร์อะไรของพี่เขาแล้วก็ไป
ไม่ใช่ว่าจุกมาเจออาเบะนะเว้ย
เซฟเลย
เฮ้ยเหมือนอิตาลีอ่ะ ไม่ได้กิน ฉันมองกุญแจห้องใต้ดินอาลาลาลาฮูเล่ฮูเล่ฮูไม่ได้กินไม่ได้กินโอ้โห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 เออ
คนที่ไม่รู้คือแบบ
โอ้ดูทำตามบ้องแมวใส่โอ้ดูดูดู ดูดู
ไม่มา ออกมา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 
เออยาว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  ยาวยาว ยาว พ่อ
ไปดีกว่า
ไปเลยไปไปชิวๆไปไกลๆไอ้เอาไปพวกเอาแหลกแหลกแหลกนั่น กวนตีน
มันแหลกแบบนี้เนี่ย
ไม่ใช่ว่าเฝ้าอยู่หน้าห้องมีชิปมากเลยนะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวนะเราได้อะไรมาเดี๋ยวเซฟก่อน กุญแจห้องใต้ดิน ใช่กุญแจห้องใต้ดิน อ๋อไอปิกะโดนแดกละ นั่นมันเสียงมิคานิมิคานิ อ่านชื่อยากจังไอ้นี่
ต้องบอกว่าคนแปลมัน อร่อยเลย
อุ้ยตาเหลือกมาเลยโอ้ไปเร็ว
ทำไมต้องการเลย
โอ้ตาเหลือกมาแล้ว ว้าวว้าวว้าว
มีประตูมีประตู
ไอ้ เอาไม่ได้กินไม่ได้กินโอ้โหไม่เหมือนครั้งที่แล้วเราตอนนั้นแม่งลืมปิดแม่งเข้ามาได้โอ้โหไม่ได้กินไม่ได้กินไม่ได้กินอ่ะ
ไม่ได้เข้าเลย เขา
ไม่ได้กินหรอกโอ้โหบ๊ายบายเอ้ย
เขาหิว
หิวไปไกลๆเลยไปกินที่อื่นเลยไปกินตรงอื่นเลยไป
ไอ้ลูกปีไม่ใช่ที่ลูกโต
ไปเลยไปไปไปชิวๆไม่ได้กินหรอกโอเค
ทีนี้แหละ
นะก็ขอ save ไว้ก่อนเลย
เจ็บก่อน ไม่ใช่เปิดประตูมันเข้ามาใหม่ เสียวอ่ะดิ
โอเคนะตอนนี้ต้องไปห้องใต้ดินสินะสินะสินะ save หน้าห้องนี้แม่งเลยเผื่อมี นี่ไงนี่ไง ที่แน่ๆคือเราเลื่อนตรงนี้ได้ไงวะแม่ง คนเง่อ ตัวมันเล็กอะแต่เลื่อนอันนี้ได้อะ เอิ่มนะ
มันมีพลังอยู่งานอยู่ก็เป็น
นั่น
ได้
บ้าเลยเจ๊เดี๋ยวหลอดเดี๋ยวก็มีไม่
ไม่ใช่พูดไปกันมานะ
เดี๋ยว นะ เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผมเดี๋ยวขอเลื่อนก่อน โอเคตอนนี้จะได้อะไรมาฉันพบกุญแจคุกใต้ดินโอเค ลงแล้วก็เซฟ แล้วก็ อีพิกา แล้วก็กลายเป็นสีม่วงแล้วก็เพน แป๊บหนึ่งครับแม่ แป๊บเดียวขอหนีผีก่อน ไปแล้วหนีอาเบะม่วงอีผีวิกะ
ทำไมมันต้องมีโอ๊ต
ไอเบะวิกะโอ้ไม่ได้กินอีกแล้วค่ะไม่ได้กินแล้วค่ะไอผีวิกะโหใส่วิกแม่ง โคตรสวยมากเลยเนาะหล่อนโห อุบาทมากเลยพอมันใส่วิกโห โอ้ย ไม่ได้กินไม่ได้กิน อีวิกเลย
ตามันโตกว่าเดิม
แบวนักเหรอแบวนักเหรอโหไปเลยไปเลยไปไปไป โอเคนะเดี๋ยวผมมานะโอเคแชทก่อนโอเคมาแล้วนะฮะก็ไปอ่านอะไรให้แม่เฉยๆโอเคงั้นก็มาเปิดเลยไม่ใช่ว่าแม่งหน้าโอ้ชิบมากเลย โอเคนะ ก็ ลองไปคุกใต้ดินนะเสียดายที่ไอ้นี่มันวิ่งไม่ได้ อันนี้เหมือนจะใช้ไข่ไม่ได้เนี่ยเลยฉันไม่สามารถขันอะไรวะ ขันอะไรอะเจ๊
S U Driver อะไรนั่นมั้ง ไขสกรู ไขตะปู
เอ้ย
ไม่ใช่โผล่ตู้นะ
ฉันเสียวอะ คือน้องมันพวกเสียวแปลกๆนะเอามือนั่นไง
โอ้โหน่าจะมือขนาดนี้ เนี่ยเสียวกว่า
ฉันใช้กุญแจใต้ดิน จุดจุดจุด อะไรก็ไม่รู้ค่ะเจ๊ เปิดไว้เปิดไว้เปิดไว้เดี๋ยวเผื่ออาเบะมา เจ๊ต่อหน่อย5376
สุดมันเลขเดิมไหมเนี่ย
ไม่นี่
ไม่ใช่มันเลขเดิมทุกเกมเลย
5376
แล้ว
โอเคเซฟดับันหนึ่งแล้วก็ ฟิว เราจะไปหาพวกไอ้กุญแจนั่นยังไงอ่ะไอ้ไข่นั่นน่ะหาไม่ใช่เจอ เฮ้ยด้านบนนี้แปลกๆนะ
เห็นมันต้องมีเก้าอี้ลากมามั้ง
โอ้ลาอีกแล้วเหรอ อ้าวผมก็ว่างงตั้งนานโอ้โห ไม่ใช่ลาอยู่ดีๆอาเบะโผล่มาอาจจะอะ
ประโยคนี้คุณควรแหละ
ทำไมเหรอ
เหมือนคนในตำนานสองคนเคยพูดประโยคนี้ไว้ตอนเล่นเกมนี้
นี่ไงฉันพบไขควงฉันพบไขควงนั่นไงนั่นไง เดี๋ยวนะ เปลี่ยนหัวของอุปกรณ์ไหมเปลี่ยน เป็นใช้ไขควงแบน เจาะ กลัวเอาเบียบโผล่มาไหมเดี๋ยว save ก่อน รหัสอะไรนะเจ๊5
5376
3 7 6คุณเจลงเรือนคุณเจลงเรือน
โอ้ย เฮ้ย save ก่อน
เฮ้ยคุณเจลงเรือนหรือว่า ไม่อยากไปอะเจ๊เดี๋ยวนะขอเวลาแป๊บนึงนะ
ไม่จบ
เดี๋ยวเราจะจบเกมนี้ขอแบบ จบแบบอยู่หน้าห้องเอ้ยไปผิดห้องอะเดี๋ยว จบแบบอยู่ตรงนี้เลยนะฮะ โอเคนะฮะ แล้วก็ลาก่อยนะฮะ